บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานะวาคะเมยะ นัปปะฏิกังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังในสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัน อัปปัตตัญจะ อานาคะตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะ โยธัมมัง ตัตถะตัตถะวีปัสสติ อริยัง หิรัง อาสังกุปปัง ตังวิธานะนุปูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกัตตะ กัจจะมาตัปปังโก ชัญญา มะระณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคะรันเตนะ มหาเส เนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อะโห รัตตะ มะตันติทัง เตเวทัต เตกะรัตโตติสันโตอาติ ขะเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวด ภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิ ชรารัง อนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ใครเล่าจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิง อนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณัง อนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มะนาเปหิ นายาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท กัมมะโยนิ กัมมะพันธุ กัมมะปฏิ สารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกัลลิสสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตะสะทายะโท เรามีกรรม เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป ตัสสะทายาโท ภาวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวัง อัมเหหิ อภิณหัง ปัสสะ ปัจจะเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขา ภยปัตตาจะนิภยา โสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตตาวตาอะ อัมเหหิสัพ พะตังปุญญะสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยา ทานัง ทะทันตุสัทธายา สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังบะลังลันตานันตติเจนะละขังบันตามิตาปาโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตต ติทานคาถา หันธรรมยัง ปัตติทานะคาถาโย ภนามาเส ยาเทวตาทันติวิหารวาสินีรู รูเป คะ เลโพธิคะเล ตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะ กะวันตุปูชิตาโสถิงกะโลนเต ทะวิหารวัฏเลเทราจะมัชฌะนะ วกาจะ ภิกขโว สารามิ กาทานาปาติ อุ อุปา กตะสักกา คามาจะเทสานิคามาจะ อิสลา สัปปา นา ทุตาปุ ขิตาภาวันตุตาตุเตชลาพุชาเยปิ จะอัจจะสัมภวา สังเสทชาตา อะทะโวปะ ภาลิกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต <coughs> สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรตุ สังขยัง ธาตุจิรังจะ ตังธัม มังธัมมัสสะทาจะ ปุคคะลา สังโฆโหตุสะมะโควะอัต ถาคะจะหะ จะหิตายะ จะ อัมเหรัก ขตุสัทธัมโมสัพเพปิ ปัต ติธัมมจาริโน พุทธิงปาสัมปาปุ เนยามะ ธัม มะธัมเม อริยัปปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันนะมะยัง ปัตติทานคาถาโย ภะนามาเส ปุญ ญัสสิทานิกัตตัสสะ ญาณ ญาณิ ภะวานิเม เท เต สัจจะภาคิโตโหตุ สัตตะนันตาปาปะ มา นะกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิยาคะตะคะโย ทิตาเมจะ ปะยะ ทิ ทิทาวา อัต อัญเยมัชฌันตะ เวริโนสัตตาติทันติโตกังกัสมิง เตกุมมาจตุโยนิกา ปัญเจกจัตุโล โวกาลังสังสะรันตาสภาวะ ภะเว ยาตังเยปัญชิตา นัมเม อะ นุโมทันตุเต สยัง เยจิมัม ปัตตะ ปัตปะ ชานันติ เทวา เตสัง นิเวทยุง Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemaṃ pajañca nappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่และภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้บุญของข้าพเจ้านี้ ขอสัตว์ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางแห่งอันเกษมเถิด ขอความหวังดีของข้าของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ด้วยอานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ จงขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ